ในวันที่ทุกคนร่ำไห้ส่งวิญญาณ กลับมีบางสิ่งขยับอยู่ในโลงศพของทารกน้อย เสียงเบาๆที่ดังขึ้นกลางพิธีธรรม ให้ทั้งวัดถึงกับนิ่งงัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ไม่ใช่ความสยอง มันคือปาฏิหาริย์ที่จะเปลี่ยนหัวใจของทุกคนไปตลอดกาล เสียงสวดศพดังแว่วไปทั่วศาลาเย็นเฉียบของวัดเก่าแก่ในชนบท กลิ่นธูปลอยอวนผสมกับกลิ่นเทียนไขและดอกไม้สด สายลมพัดผ่านผ้าขาวที่คลุมร่างเด็กทารก ซึ่งนอนนิ่งอยู่ในโลงเล็กตรงกลางศาลา แม่ของเด็กนั่งเงียบดวงตาแดงกับน้ำตาไหลไม่ขาดสาย ผู้คนรอบข้างพนมมือสวดมนต์เบาๆ เสียงสะอื้นดังแทรกเป็นระยะ ทุกคนคิดว่าวันนี้คือวันสุดท้ายที่ได้มองหน้าเจ้าตัวน้อย พระสวดถึงบทสุดท้ายเสียงระฆังดังขึ้นช้าๆ แสงเทียนไหววูบเหมือนมีลมพัดผ่านในที่ปิด ผู้คนเงยหน้ามองรอบๆอย่างประหลาดใจ แล้วทันใดนั้นเสียงแผ่วเบาดังขึ้นจากในโลง เสียงเหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวเบาๆใต้ผ้าขาว หญิงชราที่นั่งใกล้สุดชะงักมือสั่นน้ำเสียงแหบพร่าพูดออกมาเบาๆ ข้าขยับเด็กมันขยับ สายตาทุกคู่หันไปยังโลงศพเล็กทันที ความเงียบเข้าปกคลุมจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ฝาปิดโลงขยับนิดๆ เหมือนมีแรงดันจากข้างใน แม่ของเด็กรีบพุ่งเข้าไปกรีดร้องชื่อของลูกเสียงสั่น เธอยื่นมือไปเปิดผ้าขาวออกช้าๆ แสงเทียนสะท้อนบนผิวซีดของทารกที่ควรจะไร้วิญญาณ แล้วนิ้วเล็กๆของเขากระดิกอีกครั้ง เบาแต่ชัดเจน เสียงร้องประสานของคนในศาลาดังขึ้นพร้อมกันด้วยความตกใจ ชายชราที่เป็นหมู่บ้านรีบวิ่งเข้ามาดู เขาเอื้อมมือไปจับข้อมือทารก ความอุ่นแผ่วผ่านปลายนิ้ว ยังมีชีวิต เสียงเขาสั่นอย่างไม่เชื่อสายตา แม่ทรุดตัวลงร้องไห้เสียงสะอื้นกลายเป็นเสียงหัวเราะปนกันอย่างบ้าคลั่ง พระรูปหนึ่งเดินเข้ามาใกล้มองดูเด็กด้วยสายตานิ่งลึก แสงเทียนที่ใกล้จะดับสะท้อนเงาบนใบหน้าทุกคนอย่างสลัว แต่ทันใดนั้น เด็กน้อยลืมตาขึ้น และในดวงตาคู่นั้นมีบางสิ่งที่ไม่มีใครอธิบายได้ เสียงสูดลมหายใจของทุกคนในศาลาเงียบกริบราวกับโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว สายลมจากช่องหน้าต่างพัดผ่านเบาๆทำให้เปลวเทียนสั่นระริก แสงนั้นสะท้อนเข้าดวงตาของทารกน้อยที่เพิ่งลืมตา แต่ในแววตานั้นไม่ใช่แววใสบริสุทธิ์ของเด็กแรกเกิด มันคือความลึกลับเยือกเย็นราวกับมีเงาของผู้ใหญ่ซ่อนอยู่ภายใน แม่ของเด็กตัวสั่นมือเย็นเฉียบแต่ยังไม่ยอมละสายตา เธอเอื้อมมือไปลูบแก้มลูกชาชา ลูก แม่อยู่นี่นะ เสียงของเธอแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ทารกน้อยขยับศีรษะเล็กน้อย ดวงตาคู่นั้นจ้องกลับโดยไม่กระพริบ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบศาลา บางคนยกมือขึ้นไหว้บางคนลุกขึ้นถอยหนีอย่างหวาดกลัว มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว หญิงชราพูดเบาๆ เด็กที่ตายไปสามวันจะลืมตาได้ยังไง พระรูปหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ถือเทียนเล่มเดียวในมือ เปลวไฟนั้นสั่นไหวเมื่อพระท่านย่อตัวลงข้างโลง ท่านพนมมือแล้วสวดบทมนต์เบาๆเสียงทุ้มต่ำแผ่วในอากาศ แต่ในจังหวะเดียวกันนั้นเอง ทารกน้อยส่งเสียงคล้ายหัวเราะออกมา เสียงหัวเราะที่ฟังดูไม่ใช่ของเด็ก ทุกคนสะดุ้งสุดตัว แม่ของเด็กกรีดร้องมือเธอสั่นจนควบคุมไม่ได้ แต่เธอยังอุ้มลูกขึ้นมาจากโลงร่างนั้นอุ่นจริงๆ หัวใจของเด็กเต้นอยู่ใต้ฝ่ามือของเธอ แต่เสียงหัวเราะนั้นยังคงดังอยู่ในหูทุกคน พระหยุดสวดมองหน้าแม่เด็กนิ่งนาน โยม เด็กคนนี้ยังมีลมหายใจแต่ไม่เหมือนเดิม คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศในศาลายิ่งหนาวเย็นลง ชายชราที่เป็นผู้ใหญ่บ้านหันมองรอบๆ พาเด็กออกไปจากศาลาเถอะอย่าให้มันอยู่ตรงนี้นาน แต่ไม่มีใครกล้าขยับ เพราะทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นเองบนพื้นไม้ เหมือนมีใครเดินวนอยู่รอบๆทั้งที่ไม่มีคน แม่กอดลูกแน่นหัวใจเต้นแรง เธอรู้สึกได้ว่าร่างเล็กในอ้อมแขนขยับช้าๆ มือเล็กๆจับเสื้อของเธอไว้แน่น แต่สัมผัสนั้นแปลก เย็นจัดราวกับน้ำแข็ง สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่เด็กน้อย แสงเทียนสะท้อนบนใบหน้าซีดของเขา ดวงตาที่เคยใสบัดนี้ขุ่นมัวคล้ายควันหมอก ปากเล็กขยับเบาๆเหมือนกำลังพยายามพูดอะไรบางอย่างแม่ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ ลูกจะพูดอะไรหรือ เธอถามเสียงสั่น ทารกขยับปากอีกครั้ง คราวนี้เสียงแผ่วเบาดังขึ้นจากลำคอ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงทารก แต่เป็นเสียงของผู้ใหญ่ เสียงแหบพร่าที่พูดช้าช้าชัดทุกถ้อยคำ แม่ หนาวเหลือเกิน เสียงนั้นทำให้แม่แทบทรุด เธอกอดลูกแน่นน้ำตาไหลไม่หยุด แม่อยู่นี่ แม่จะอุ้มลูกไว้เอง แต่พระที่อยู่ข้างๆกลับยกมือห้าม โยม สิ่งที่อยู่ในร่างนั้น ไม่ใช่ลูกของโยมแล้ว คำพูดนั้นทำให้แม่ชะงัก เธอมองหน้าท่านพระดวงตาเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ แต่ทารกในอ้อมแขนกลับยิ้ม ยิ้มช้าๆอย่างที่เด็กแรกเกิดไม่อาจทำได้ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ดังไปทั่วศาลาราวกับสะท้อนมาจากทุกมุม ดอกไม้จันทน์ที่วางไว้ข้างโลงเริ่มไหวเบาๆ กลิ่นธูปที่เคยหอมกลับกลายเป็นกลิ่นไม่ฉุนจมูก ไฟเทียนเล่มหนึ่งดับลงเอง แล้วอีกเล่มก็ดับตามราวกับมีบางสิ่งเป่ามันทีละดวง ความมืดเริ่มกลืนศาลาทีละน้อย เหลือเพียงแสงจันทร์ที่ลอดหน้าต่างเข้ามา ในแสงนั้นดวงตาของเด็กสะท้อนแสงวาววับ เหมือนแสงของสัตว์ในความมืด พระท่านลุกขึ้นเต็มความสูงสวดมนต์เสียงดังขึ้นกว่าเดิม บทสวดนั้นหนักแน่นจนทำให้ฝาไม้บางๆของศาลาสั่น แม่ยังคงกอดลูกแน่นไม่ยอมปล่อย ทารกเริ่มดิ้นร่างเล็กนั้นกลับมีแรงมากกว่าที่ควร มือเล็กๆจิกไหล่แม่จนเลือดซึม แม่ร้องออกมาแต่ยังไม่ยอมวาง ลูก หยุดสิลูก แม่เจ็บนะ เสียงสวดดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งทารกน้อยหยุดดิ้น ร่างนั้นนิ่งอีกครั้งแต่ดวงตายังคงเปิดอยู่ จ้องพระไม่กะพริบ พระหยุดสวดหยิบผ้าขาวจากข้างโลง ท่านค่อยๆเอาผ้าคลุมตัวเด็กอีกครั้ง อย่าเปิดผ้านี้จนกว่าจะถึงเช้า พระพูดช้าๆ คืนนี้อย่าให้ใครอยู่กับเด็กตามลำพัง แม่ยังร้องไห้แต่พยักหน้า ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านช่วยกันยกโลงกลับเข้าไปในกุฏิ ทิ้งศาลาไว้ท่ามกลางความมืดและกลิ่นธูปที่ยังคุกรุ่น กลางดึกคืนนั้นเสียงฝนตกลงมาเบาๆ ลมพัดแรงจนประตูไม้ในกุฏิเปิดออกเอง แม่ของเด็กนั่งอยู่ข้างโลงทั้งคืน ในมือเธอยังจับมือเล็กๆที่ยื่นออกมาจากผ้าขาว เธอพูดกับลูกเบาๆ หลับเถอะลูกไม่ต้องกลัวนะ แต่ในความเงียบนั้นเธอได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงเหมือนคนหัวเราะในความมืด เธอเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนอกจากเงาของเธอที่สะท้อนบนผนัง เธอกัดฟันแน่นแล้วมองไปที่โลง ผ้าขาวที่คลุมอยู่เริ่มขยับเบาๆอีกครั้ง เธอยื่นมือไปเปิดมันออก และสิ่งที่เห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ร่างของลูกเธอนอนนิ่ง แต่บนหน้าอกมีรอยมือเล็กๆเป็นสีดำเหมือนเถ้าถ่าน ก่อนที่เธอจะได้กรีดร้องเสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหู แม่ อยู่ด้วยกันตลอดไปนะ เธอหันขวับไปไม่มีใครอยู่ แต่เมื่อหันกลับมามองอีกที ร่างของเด็กหายไปจากโลงผ้าขาวยังวางอยู่แต่ไม่มีอะไรข้างใต้ ลมเย็นวูบผ่านไหล่ของเธอ เธอหันไปมองทางประตูที่เปิดอยู่ เงาดำเล็กๆวิ่งผ่านออกไปสู่ลานวัด เธอรีบวิ่งตามร้องเรียกชื่อของลูกเสียงดัง ฝนตกหนักจนมองแทบไม่เห็น แต่ในแสงฟ้าแลบเธอเห็นเงาเล็กๆยืนอยู่ใต้ต้นโพธิ์เด็กน้อยหันกลับมาดวงตาเรืองแสง ยิ้มให้เธอก่อนจะค่อยๆถอยหลังเข้าไปในเงามืดของต้นไม้ เธอรีบวิ่งตามไปถึงใต้ต้นโพธิ์ แต่ตรงนั้นไม่มีใครมีเพียงผ้าขาวชื้นฝนตกอยู่บนพื้น เสียงสวดจากศาลาดังขึ้นอีกครั้ง พระทั้งวัดเริ่มสวดมนต์พร้อมกัน เสียงนั้นดังสนั่นราวกับจะขับบางสิ่งให้ออกไป แม่ทรุดลงกับพื้นมือยังจับผ้าขาวแน่น น้ำตาไหลรวมกับสายฝนจนไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร เธอเงยหน้ามองขึ้นเห็นเงาร่างเล็กๆยืนอยู่บนกิ่งโพสูงสุด ร่างนั้นหันหน้ามามองเธอแล้วค่อยๆยกมือขึ้นโบกเบาๆ แม่ เสียงนั้นดังอีกครั้ง คราวนี้อ่อนโยนเหมือนเดิมก่อนวันที่เขาตาย จากนั้นร่างนั้นก็สลายไปกับลม แม่ร้องไห้จนหมดแรง พระที่วิ่งตามมาถึงยกมือสวดต่อเนื่อง วิญญาณเด็กยังไม่ไปต้องทำพิธีส่งอีกครั้งพรุ่งนี้ รุ่งเช้าแสงแดดแรกสาดเข้ามาทั่วลานวัด ไม่มีร่องรอยของเด็กหรือเงาดำใดๆอีก แต่ผ้าขาวที่แม่ถือไว้กลับมีคราบดำรูปมือเล็กๆติดแน่น และกลิ่นธูปจากเมื่อคืนยังคงลอยอยู่ในอากาศไม่จางหาย แม่เงยหน้ามองท้องฟ้าน้ำตาไหล เธอพูดเบาๆเหมือนพึมพำให้ใครบางคนฟัง ถ้าเจ้าจะไป ก็ไปอย่างสงบเถิดลูก เสียงลมพัดผ่านอีกครั้ง ใบโพธิ์ไหวเบาๆ และมีเสียงหัวเราะแผ่วๆ ดังขึ้นในระยะไกล เสียงของทารกน้อยที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน แสงเช้าสีทองสาดเข้ามาผ่านช่องหน้าต่างของศาลา หมอกบางลอยต่ำเหนือพื้นดินเย็นชื้นและเงียบงัน กลิ่นธูปที่จุดไว้เมื่อคืนยังไม่จางหาย เหมือนทุกสิ่งยังคงหยุดอยู่ตรงจุดเดิมของความทรงจำ แม่ของเด็กยืนอยู่ข้างศาลาดวงตาบวมช้ำจากการร้องไห้ทั้งคืน ในมือเธอยังถือผ้าขาวผืนนั้นไว้แน่น รอยมือเล็กๆสีดำยังคงติดอยู่ไม่จาง เธอมองมันเหมือนเป็นสิ่งสุดท้ายที่เชื่อมเธอกับลูกไว้ พระผู้เฒ่ารูปหนึ่งเดินเข้ามาช้าๆ ท่านยกมือพนมกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน วันนี้เราจะทำพิธีส่งดวงวิญญาณให้เขาไปสู่ที่สงบ โยมแม่ต้องเข้มแข็งนะอย่ารั้งเขาไว้ด้วยน้ำตา แม่พยักหน้าช้าๆแต่เสียงสะอื้นยังสั่นอยู่ในลำคอ ท่านเจ้าคุณ ถ้าวิญญาณลูกยังอยู่เขาจะรู้ไหมว่าแม่รักเขา พระท่ามองหน้าเธอแววตาสงบ เขารู้โยมแม่ที่รักแท้ไม่มีทางสูญหายไปกับความตาย เสียงฆ้องดังขึ้นหนึ่งครั้งก้องไปทั่ววัด พระภิกษุอีกหลายรูปเริ่มเดินเข้ามาในศาลา บนโต๊ะไม้ยาวตรงกลางมีถ้วยน้ำมนต์เทียนและสายสิญจน์สีขาวขึงเชื่อมต่อระหว่างพระทุกองค์ ลานวัตถุประดับด้วยดอกดาวเรืองและดอกบัว สายลมอ่อนพัดให้กลีบดอกไม้ปลิวไหวเหมือนลมหายใจของสิ่งที่มองไม่เห็น แม่ค่อยๆก้าวเข้าไปนั่งตรงกลางศาลา เธอวางผ้าขาวผืนนั้นลงตรงหน้าแล้วพนมมือ เสียงสวดเริ่มต้นช้าๆทุ้มลึกและต่อเนื่อง ทุกคำสวดเหมือนสะกดให้โลกหยุดนิ่ง แม้แต่เสียงนกในต้นโพก็เงียบหายไป พระเฒ่าจุ่มแปรงลงในน้ำมนต์เขียนยันลงบนผ้าขาว มนต์นี้จะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองโลก เสียงท่านดังมั่นคงแต่สายตากลับมองผ้าผืนนั้นอย่างระมัดระวัง เมื่อบทสวดดำเนินไปถึงครึ่งพิธี สายลมที่พัดอ่อนเมื่อครู่กลับแรงขึ้นทันที เปลวเทียนสั่นระริกจนบางเล่มดับ แม่เงยหน้าขึ้นอย่างตกใจเห็นเงาของเด็กเล็กปรากฏอยู่ตรงประตูศาลา ร่างนั้นไม่ชัดเจนเหมือนหมอกหนาที่ยืนรวมกันเป็นรูปคน เด็กยืนเงียบๆไม่ไหวติง แต่ในมือเขาถือดอกบัวสีขาว กลีบหนึ่งร่วงหล่นลงบนพื้นอย่างช้าๆ แม่ยกมือขึ้นแตะอกน้ำตาไหลริน ลูก ลูกกลับมาอีกแล้วเหรอ แต่พระเฒ่ากล่าวเบาๆ อย่าเรียกเขาโยมเขายังไม่รู้ทางออกจากโลกนี้ ถ้าโยมรั้งไว้เขาจะติดอยู่ระหว่างภพ น้ำเสียงของท่านสงบแต่แม่กลับตัวสั่น ความคิดในใจต่อสู้กันระหว่าง อยากได้ลูกคืนกับอยากให้เขาพบความสงบ เธอหลับตาสูดลมหายใจยาวแล้ว เอ่ยเสียงแผ่วเบา ลูก ถ้าเจ้าต้องไปแม่จะไม่รั้งอีกต่อไป ขอให้เจ้ามีที่อยู่ที่ดี ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องหนาวอีกแล้ว ทันใดนั้นเสียงสวดของพระทุกองค์ดังขึ้นพร้อมกัน แรงลมพัดหมุนในศาลาเหมือนเกิดกระแสหมอก ผ้าขาวที่วางอยู่กลางโต๊ะลอยขึ้นเบาๆ รอยมือสีดำเริ่มค่อยๆจางลง สายสิญจน์สั่นไหวจนแสงเทียนสะท้อนเป็นลำ เหมือนมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนผ่านไปในอากาศ ทุกคนรู้สึกได้ถึงอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง ความเย็นที่เคยอบอวลเริ่มอุ่นขึ้นทีละน้อย แม่ลืมตาขึ้นมองเห็นเงาของลูกค่อยๆจางไปในหมอก รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าเด็กก่อนจะหายลับไปกับลม เสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆในใจของเธอ แม่ ขอบคุณ เธอทรุดตัวลงกับพื้นร้องไห้อีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความเศร้า มันคือเสียงร้องที่เต็มไปด้วยความโล่งใจและรักอันบริสุทธิ์ พิธีดำเนินต่อจนถึงบทสุดท้าย พระเฒ่ารวบสายสิญจน์แล้วกล่าวช้าๆ ทุกชีวิตมีการเริ่มต้นและการจากลา แต่ความรักแท้ยังคงอยู่เสมอ เสียงฆ้องดังขึ้นอีกครั้ง พระทั้งหมดนิ่งเงียบแล้วเป่าลมเบาๆลงบนผ้าขาว ผืนนั้นตกลงสู่พื้นอย่างสงบ รอยมือสีดำหายไปจนหมด เหลือเพียงผ้าขาวสะอาดดังเดิม แม่เงยหน้ามองเหมือนเห็นแสงแดดแรกของวันใหม่ เธอยกมือขึ้นไหว้แล้วพึมพำขอบคุณเสียงสั่น ลูกได้ไปดีแล้วใช่ไหม พระเฒ่ายิ้มอ่อน ไปดีแน่โยม เพราะเขาได้รับคำอนุญาตจากหัวใจของแม่แล้ว บ่ายวันนั้นท้องฟ้าเปิดกว้าง เสียงระฆังวัดดังรับกับเสียงนกที่กลับมาร้องอีกครั้ง ชาวบ้านเริ่มทยอยกลับแต่หลายคนยังพูดถึงเหตุการณ์เมื่อคืน ไม่มีใครลืมได้เด็กที่ฟื้นขึ้นในพิธีศพ และแม่ที่กล้าส่งลูกด้วยหัวใจที่ยังรักเต็มเปี่ยม คืนนั้นแม่กลับไปที่บ้านหลังเล็กริมทุ่งนา เธอวางผ้าขาวผืนนั้นไว้บนหิ้งพระ จุดเทียนเล่มเล็กแล้วพนมมือ สายลมพัดเข้ามาทางหน้าต่างทำให้เปลวเทียนไหว เธอรู้สึกเหมือนมีมือเล็กๆแต่เบาๆที่บ่า กลิ่นหอมของดอกบัวลอยมาแต่จมูก เธอยิ้มทั้งน้ำตา แม่จะอยู่ให้เข้มแข็งเหมือนที่ลูกอยากให้เป็นนะ ในค่ำคืนที่เงียบสงัดแสงจันทร์สาดลงบนหิ้งพระ และเงาเล็กๆคล้ายร่างของเด็กก็ก้าวออกมานั่งข้างแม่อย่างเงียบๆ ไม่มีเสียงไม่มีคำพูด แต่ความอบอุ่นกลับแผ่ซ่านไปทั่วทั้งห้อง วันต่อมาพระเฒ่ากลับมาที่บ้านเธออีกครั้ง ท่านถือสายสิญจน์เส้นเล็กและน้ำมนต์ เราจะทำพิธีปิดทางให้สมบูรณ์ ท่านกล่าว แม่พยักหน้าเธอนั่งสงบฟังเสียงสวดอ่อนๆที่ก้องอยู่ในบ้าน ทุกคำเหมือนเสียงลมเสียงดอกไม้เสียงหัวใจที่สงบลง เมื่อพิธีจบพระท่านมองไปรอบบ้าน โยมรู้ไหมคืนก่อนขณะที่สวดฉันเห็นเงาเด็กยิ้มให้จากหน้าต่าง เขาไม่เศร้าแล้วเขาไปต่อได้ แม่ยิ้มทั้งน้ำตา ขอบคุณเจ้าข้าท่าน ขอบคุณที่ช่วยลูกของข้าให้ได้ไปดี พระเฒ่าพนมมือแล้วเดินกลับออกจากบ้าน แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหลังคาไม้ ทุกอย่างเงียบสงบ แต่บนหิ้งพระมีดอกบัวขาวสดใหม่วางอยู่หนึ่งดอก ทั้งที่ไม่มีใครนำมา แม่มองมันอย่างอ่อนโยน เธอยื่นมือไปลูบกลีบมันเบาๆ แล้วเสียงหัวเราะใสๆของเด็กก็ดังขึ้นในใจของเธออีกครั้ง ในคืนวันต่อต่อมาแม่ยังคงจุดเทียนทุกค่ำ ไม่ใช่เพราะเธอกลัว แต่เพราะเธออยากให้แสงนั้นนำทางให้ใครบางคนที่เธอรัก และทุกครั้งที่เปลวไฟไหว เธอจะยิ้มและพูดเบาๆว่า ลูก ไม่ต้องห่วงแม่แล้วนะแม่อยู่ได้แล้ว ลมจากทุ่งพัดผ่านบ้านทำให้ม่านผ้าสีขาวปลิวเบาๆ กลิ่นดอกบัวหอมอ่อนลอยตามลมเข้ามา ในความเงียบสงบของคืนเดือนหงาย เธอรู้ว่าเขายังอยู่ตรงนั้นเสมอ ไม่ใช่ในโลกของวิญญาณ แต่ในหัวใจของแม่ที่ไม่เคยหยุดรักเลยหลังพิธีส่งวิญญาณผ่านไปหลายวัน วัดกลับคืนสู่ความสงบเหมือนเดิม กลิ่นดอกบัวที่เคยอบอวลในวันนั้นยังติดอยู่ในอากาศ แม่ของเด็กยังคงไปวัดทุกเช้า เธอถวายอาหาร พระนั่งสวดมนต์เงียบๆหน้าองค์พระประธาน ทุกเช้าหลังสวดเสร็จเธอจะเดินไปใต้ต้นโพธิ์ ที่นั่นคือที่เดียวกับที่เธอเห็นเงาของลูกเป็นครั้งสุดท้าย เธอมักยืนมองใบโพธิ์ที่ไหวตามลม ราวกับมันกำลังโบกมือให้เธออยู่ห่างๆ บางวันเธอได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆผ่านลม ไม่ชัดเจนแต่ก็ไม่ใช่แค่จินตนาการ เสียงนั้นทำให้หัวใจที่เคยแหลกละเอียดกลับเต้นช้าลงอย่างสงบ ทุกเย็นเธอกลับมานั่งที่บ้านไม้หลังเก่า บนหิ้งพระยังมีผ้าขาวผืนนั้นวางอยู่ ดอกบัวสีขาวที่เธอเปลี่ยนใหม่ทุกวันยังคงบานสะพรั่ง เมื่อแสงอาทิตย์ตกเธอจะจุดเทียนเล่มเล็กตรงหิ้ง แสงจากเปลวเทียนส่องสะท้อนผ้าขาวเหมือนมีประกายบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน เธอเคยบอกกับตัวเองว่านั่นคือลูก มาทักแม่ก่อนนอน แล้วเธอก็จะยิ้มแม้มีน้ำตาในแววตาก็ตาม หลายเดือนผ่านไป ฤดูฝนสิ้นสุดกลิ่นดินหลังฝนใหม่หอมอบอวลไปทั่วหมู่บ้าน แม่ของเด็กเริ่มกลับไปทำงานที่แปลงผักหลังบ้าน เธอปลูกผักกาดพริกและต้นหอมเพื่อขายที่ตลาด ทุกเช้าเธอจะได้ยินเสียงนกร้องอยู่ริมทุ่งนา เสียงนั้นทำให้เธอนึกถึงตอนลูกยังอยู่ เด็กชายตัวน้อยที่เคยหัวเราะเวลาเห็นแมลงปอเกาะที่ต้นข้าว เธอรู้ดีว่าเขาจากไปแล้ว แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนเขาอยู่ไม่ไกลนัก บางครั้งเธอเห็นเงาเล็กๆวิ่งผ่านรั้วไม้ในยามเย็น บางครั้งเมื่อเธอล้มต้นไม้หรือเผลอทำของหล่น ก็มีลมเย็นพัดเข้ามาเหมือนเตือนว่าระวังหน่อยแม่ วันหนึ่งขณะเธอกำลังเก็บผัก เสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้นข้างหลัง เธอหันไปเห็นรอยเท้าเหล็กเปื้อนโคลนอยู่บนพื้น ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแต่รอยเท้าชัดเจนราวกับเพิ่งเกิดขึ้น เธอยิ้มแล้วพูดเบาๆ ลูกยังช่วยแม่อยู่ใช่ไหม ทันใดนั้นลมเย็นพัดผ่าน กลีบดอกดาวเรืองที่ปลูกข้างรั้วปลิวมาติดบนไหล่เธอ เธอมองมันเหมือนลูกชายมอบของขวัญเล็กๆให้ กลางคืนวันหนึ่งฝนโปรยลงบางเบา เธอฝันถึงลูก ในฝันเด็กน้อยยืนอยู่กลางทุ่งนา ในมือถือดอกบัวสีขาว เขายิ้มแล้วพูดว่า แม่ไม่ต้องเศร้านะลูกอยู่ดีแม่ต้องยิ้มเหมือนตอนลูกอยู่สิ เมื่อเธอตื่นขึ้นในตอนเช้า เธอพบว่าบนหิ้งพระมีดอกบัวขาวสดใหม่วางอยู่หนึ่งดอก ทั้งที่เมื่อคืนเธอจำได้ว่าไม่มีเลย เธอนั่งนิ่งอยู่นาน ยกมือไหว้แล้วพูดเสียงเบา ลูก ขอบใจนะลูกแม่จะยิ้มให้เหมือนที่เจ้าขอ จากวันนั้นเป็นต้นมา เธอเริ่มหัวเราะอีกครั้ง เริ่มพูดคุยกับคนในหมู่บ้าน เริ่มช่วยงานวัดจัดงานบุญให้เด็กๆและคนชรา ทุกครั้งที่มีใครเดือดร้อน เธอจะเป็นคนแรกที่เข้าไปช่วย ชาวบ้านเริ่มเรียกเธอว่าแม่ดาว เพราะเธอมักยิ้มสดใสราวกับแสงดาวในคืนมืด ไม่มีใครรู้เรื่องรอยมือดำบนผ้าขาว ไม่มีใครรู้ว่าเธอเคยผ่านความเจ็บปวดแค่ไหน แต่ทุกคนรู้ว่าหญิงคนนี้มีหัวใจที่อบอุ่นที่สุดในหมู่บ้าน หลายปีผ่านไป ต้นโพในวัดสูงใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแม่ดาวยังคงมานั่งใต้ต้นนั้นทุกวันพระ เธอนำดอกบัวดอกดาวเรือง และของเล่นเล็กๆมาวางไว้ใต้ต้นไม้ของลูก เธอมักพูดเบาๆแล้วหัวเราะคนเดียว บางครั้งเด็กๆในหมู่บ้านมาเล่นแถวนี้ ลูกบอลที่กลิ้งหล่นเข้าไปใต้ต้นโพมักจะกลิ้งกลับออกมาเอง เด็กๆหัวเราะแล้วพูดว่าผีเด็กในวัดคืนของให้ แต่แม่ดาวจะยิ้ม ไม่ใช่ผีหรอก วิญญาณดีต่างหากเขาชอบเห็นเด็กหัวเราะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเหมือนพูดกับลูกในใจ ไม่มีความกลัวมีเพียงความคิดถึงที่อบอุ่นคืนหนึ่ง หลังงานบุญประจำปี แม่ดาวช่วยเก็บของจนดึก ลานวัดเงียบเหลือเพียงเสียงจิ้งหรีดกับแสงจันทร์ เมื่อเธอก้าวพ้นศาลาเธอเห็นแสงเล็กๆลอยอยู่ใต้ต้นโพ แสงนั้นอ่อนเหมือนแสงหิ่งห้อยแต่ค่อยๆสว่างขึ้นทีละน้อย เธอเดินเข้าไปช้าๆหัวใจเต้นแรง แสงนั้นรวมตัวกันเป็นรูปร่างคล้ายเด็กชายตัวเล็ก รอยยิ้มอบอุ่นนั้นเธอจำได้ดี เธอยืนมองไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตา เด็กชายยกมือขึ้น ในมือมีดอกบัวสีขาว เขาเดินเข้ามาใกล้แล้วยื่นดอกไม้ให้ แม่ วันนี้บุญเยอะเลยลูกมาเอาดอกไม้คืนไปแล้วนะ เสียงนั้นเบาแต่ชัด เธอพนมมือน้ำตาไหลแต่ใบหน้ายังยิ้ม ไปเถอะลูกแม่ไม่รั้งแล้ว ถ้ามีที่ดีอยู่อย่ากลับมาทุกคืนเลยนะแม่อยากให้เจ้าสบาย เด็กชายยิ้มกว้าง แม่ไม่ต้องห่วงลูกอยู่กับแสงแล้วแม่ต้องอยู่กับรอยยิ้ม แล้วร่างนั้นก็ค่อยๆสลายเป็นแสงสว่างที่ลอยขึ้นสู่ยอดโพ กลีบใบโพสั่นไหวราวกับพนมมือส่งเด็กน้อยกลับสวรรค์ เธอเงยหน้ามองตามแสงนั้น ค่อยๆจางหายไปในฟ้า รุ่งเช้าวันต่อมา แม่ดามาที่ต้นโพอีกครั้ง ใต้ต้นนั้นมีดอกบัวขาวบานอยู่ดอกหนึ่ง กลีบมันหอมอ่อนราวกับเพิ่งเก็บจากสนามในยามรุ่ง เธอยกมือไหว้แล้วพูดเบาๆ แม่ไม่เศร้าแล้วนะลูก แม่จะอยู่ให้สมกับที่เจ้าภูมิใจ จากนั้นเธอกลับไปบ้าน หยิบสมุดเล่มเล็กขึ้นมาเขียน เป็นบันทึกที่เธอเริ่มเขียนตั้งแต่หลังพิธีส่งวิญญาณวันนั้น หน้าแรกมีเพียงประโยคเดียว ทุกความรัก ไม่เคยหายไปจากโลกนี้เพียงแค่เปลี่ยนที่อยู่เท่านั้นหลายปีต่อมา แม่ดาวกลายเป็นหญิงชราผู้ใจดีของหมู่บ้าน เด็กๆเรียกเธอว่ายายดาว เธอสอนเด็กทำบุญสอนให้รักธรรมชาติและให้ยิ้มแม้ในวันที่เศร้า ทุกปีในวันเดียวกับวันที่เคยทำพิธีส่งวิญญาณ เธอจะไปวัดแต่เช้าจัดดอกบัวขาววางไว้ใต้ต้นโพ และพูดเบาๆเหมือนทุกครั้ง สุขสันต์วันเกิดนะลูก แม่ยังจำได้เสมอ ทุกครั้งที่เธอพูดจบ ลมเย็นจะพัดผ่าน ใบโพธิ์จะไหวเหมือนมีใครโบกมือ และเสียงหัวเราะเล็กๆ จะดังขึ้นแผ่วเบาในอากาศ เธอยิ้มยกมือขึ้นแตะแก้ม แม่รู้แล้ว ลูกอยู่ใกล้จริงๆ เย็นวันหนึ่งยายดาวนั่งมองพระอาทิตย์ตก เธอหลับตาเหมือนได้ยินเสียงเด็กเรียกอีกครั้ง แม่ ถึงเวลาแล้วนะ ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างผ้าขาว ผืนนั้นปลิวลงมาจากหิ้ง ตกลงบนตักของเธอ เธอลูบมันเบาๆแล้ว พูดเสียงแผ่ว แม่พร้อมแล้วลูก เธอเอนตัวลงบนหมอนแสงสุดท้ายของวันสาเข้ามาในห้อง ใบหน้าของเธอยังมีรอยยิ้ม เช้าวันต่อมาพระในวัดมาที่บ้าน พบยายดาวนอนสงบมือยังจับผ้าขาวผืนนั้นไว้แน่น กลิ่นดอกบัวหอมอ่อนลอยอยู่ทั่วห้อง ใต้ต้นโพในวัด มีดอกบัวสองดอกบานอยู่เคียงกัน ไม่มีใครปลูก ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน แต่ชาวบ้านต่างพูดเหมือนกันว่า แม่กับลูก ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งแล้ว หลายปีหลังจากยายดาวจากไป หมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้นยังคงเงียบสงบเหมือนเดิม แต่ใต้ต้นโพในวัด กลับกลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนมากราบไหว้อย่างศรัทธา ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของแม่และลูกยังคงอยู่ที่นั่น ไม่ใช่เพื่อหลอกหลอนแต่เพื่อคอยปลอบโยน คนที่สูญเสีย คนที่เศร้า คนที่สิ้นหวัง ทุกครั้งที่มีใครร้องไห้ใต้ต้นโพ ลมจะพัดเบาๆ ใบโพจะไหวเหมือนมีมืออุ่นๆมาลูบหัว บางครั้งกลีบดอกบัวสีขาวจะร่วงลงตรงหน้าอย่างพอดี และคนคนนั้นจะรู้สึกเหมือนมีใครกำลังปลอบ ข่าวลือเริ่มแพร่ไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง ผู้คนพากันเดินทางมาขอพรขอความสงบใจ ไม่มีใครกลับไปโดยไม่ยิ้ม เพราะทุกคนต่างรู้สึกเหมือนได้รับความรักที่มองไม่เห็นในคืนเดือนเพ็ญของทุกปี พระจันทร์จะลอยอยู่เหนือยอดโพ แสงเงินจะตกลงบนพื้นดินราวกับละอองแก้ว เด็กๆในหมู่บ้านจะมานั่งฟังพระเล่านิทาน และทุกครั้งก่อนจบเรื่อง พระจะพูดด้วยเสียงอ่อนโยนว่า ความรักของแม่ไม่มีวันหายไป มันเพียงแค่เปลี่ยนร่างเป็นแสง เป็นลมเป็นกลิ่นดอกบัว และเป็นแรงผลักให้คนที่ยังอยู่เดินต่อไปอย่างเข้มแข็ง เด็กๆจะยกมือไหว้ต้นโพ บางคนพูดเบาๆว่าขอบคุณแม่ดาว แล้วเสียงหัวเราะเล็กๆจะดังแผ่วอยู่ในอากาศ เหมือนใครบางคนตอบกลับเมื่อเวลาผ่านไปหลายสิบปี วัดแห่งนั้นกลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนเรียกว่า วัดแห่งความรักนิรันดร์ ใต้ต้นโพยังมีดอกบัวสองดอกบานอยู่เสมอ ไม่ว่าฤดูไหน ไม่ว่าแดดจะแรงหรือฝนจะตก พระอาจารย์องค์ใหม่ของวัดมักพูดเสมอว่า ถ้าเจ้ามีความรักแท้จริง เจ้าจะไม่มีวันอยู่ลำพัง เพราะวิญญาณที่รักกันจริง จะไม่จากกันแม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไปคืนหนึ่ง สายลมพัดเบาๆผ่านต้นโพ กลีบดอกบัวร่วงลงบนพื้น แสงจันทร์สะท้อนลงบนกลีบนั้น ราวกับมีสองเงาเล็กๆ เดินจับมือกันอยู่ท่ามกลางแสง เงาหนึ่งคือเด็กชาย อีกเงาคือหญิงชรา ทั้งคู่หันมายิ้ม ก่อนจะค่อยๆละลายไปในลมอุ่น และนับจากคืนนั้น ทุกคนที่ผ่านใต้ต้นโพ จะรู้สึกถึงบางสิ่ง อ่อนโยน อบอุ่น เหมือนอ้อมแขนของแม่ และทุกคนจะจำได้เพียงว่า ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดหายไปจริงๆ โดยเฉพาะความรัก บางวิญญาณไม่ได้อยู่เพื่อหลอกหลอน แต่เพื่อเตือนให้เรารู้ว่า ความรักแท้ไม่มีวันตาย จบ